สวัสดีค่ะชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคเกี่ยวกับเรื่องของงานเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็มีเลขนำโชคด้วยค่ะ เป็นการทำนายรวมนะคะ ผลของไพ่ให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนนะคะ แล้วก็ด้วยการที่เป็นการทำนายรวม เพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาเอาเองนะในการหยิบเอาสิ่งที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนำเอาไปปรับใช้นะคะ อันไหนที่คุณคิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการการตัดสินใจในเรื่องของการเงินการลงทุนที่เป็นของคุณคนเดียวอะค่ะนะคะ โดยที่ ในคลิปนี้อย่าเอาไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ถ้าต้องการตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากดูดวงกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้ ตอนนี้ส้มทำวอลเปเปอร์นะคะ เป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ ในเรื่องของ งานเงินนะคะ แล้วก็มีความรักแล้วก็มีโชคลาภด้วยใครสนใจทักมาได้นะคะ แล้วก็ ฝากติดตาม TikTok กับ Facebook ด้วยค่ะ เพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีอยู่ตลอด ฝากกด Subscribe ช่องนี้นะคะ ถ้าชอบการทำนายดวงของส้มนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ของชาวตุลนะคะ ว่าในเรือนการงานการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะ มีดาวอะไรทำมุมที่น่าสนใจก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่ยิปซีนะคะ ในเรือนกระดุมพระนะคะ เอาเรือนตัวเองก่อน <laughs> ในเรือนตัวเองในครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะมีดาวอาทิตย์มีดาวคู่ศัตรู ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง คือเรื่องของความใจร้อน อยู่ดีๆมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ปุบปับฉับพลัน อุบัติเหตุในการทำงานนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการให้ออกหรืออารมณ์ของเราเองนะ ต้องใจเย็นๆ ซึ่งส้มคิดว่าชาวตุลน่ะสามารถระงับยับยั้งอารมณ์ตรงนี้ได้อยู่แล้ว เป็นคนที่ส่วนใหญ่เลยชาวตุลใจเย็นได้ มันอาจจะมีปะทุอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะระงับยับยั้งได้นะคะ ก็ใครที่ระงับอารมณ์ได้ดีก็ขอให้ทำต่อไปเนาะ มันจะมีผลดีกว่า ส่วนในเรือนกระดุมพระหรือในเรือนการเงินนะคะ ในเรือนกระดุมพระในเรือนการเงินช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวเจ้าเรือนมาอยู่ในเรือนตัวของคุณเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นส้มต้องบอกว่าในเรือนการเงินดีนะคะนะ จะ มีเงินเก็บหรือไม่มีเงินเก็บนะคะ ขึ้นอยู่กับการพูดการเจรจาและ ตัวคุณเอง บางทีอยากจับจ่ายใช้สอยอยากได้ของราคาแพง ก็ควักด้วยตัวเอง คือไม่มีใครที่จะมา ทำให้คุณเพียงพล้ำในเรื่องเงินได้อะ นอกจากตัวคุณ นอกจากความเต็มใจที่จะควักเงินซื้อของของคุณเองอะค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ในเรือนกระดุมพระนะคะ มีดาวพุธนะคะ อยู่กับดาวอาทิตย์ด้วย เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะได้เงินใหม่ งานใหม่ยิ่งเจรจาดีนะคะ ใช้เสน่ห์ในทางที่ดีต้องบอกเลยว่าเงินเข้ามาแน่นอน ในเรือนการงานนะคะ มีดาวเล็งก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ยิ่งทำมากเท่าไหร่ ทุ่มเทมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ในส่วนของมีดาวพฤหัสอยู่นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเดินปกติแล้วนะคะ ในเรือนปุตตะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีแนะนำงานมาให้จ้างงานเพิ่มตำแหน่ง นะคะ มีการที่แบบ support เราสนับสนุนให้เราได้รับตำแหน่งที่ดีนะคะ ภาระงานยังเยอะแต่ว่าตำแหน่งดีมากค่ะ เรื่องของตำแหน่งนี่คือแบบดีจริงๆนะคะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแบบส่งเสริมเรา แต่โซนที่คุณจะต้องระวังเนี่ยก็คือว่านะคะ ในเรือนปุตตะเนี่ยดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นนะคะ บริวาร ที่อายุน้อยกว่า นะคะ บริวารที่อายุน้อยกว่าอาจจะค่อนข้างดื้อไม่ค่อยฟัง ก็ต้องระวังการมีปัญหากับบริวารที่อายุน้อยกว่านิดนึง เอามาดูกันนะคะ มาดูกันสำหรับ ไพ่ยิปซีนะคะ เรื่องของการงานก่อน ใบแรกคือ The Tower หัวกลับเห็นไหมคะ มันมีอารมณ์ปะทุอยู่ข้างในนะคะ มันมีความไม่พอใจอะไรบางอย่างในการทำงานอยู่แหละ ซึ่งคุณพยายามเก็บไว้ อย่างที่ส้มบอกว่าคุณต้องระวังอุบัติเหตุในการทำงานบ้าง นะคะ ซึ่งมันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณสังเกตได้ก่อน มันจะไม่มาแบบปุบปับนะ คุณเห็นว่าอะไรในการทำงาน บางคนทำงานกับเครื่องจักรเครื่องอะไรแบบนี้ ความร้อนฟืนไฟได้หมด เพราะฉะนั้นคุณเห็นอะไรที่มันไม่ดีคุณ ไปป้องกันไว้ก่อน ดีที่สุด หรืออยู่ให้ห่าง นะคะ อย่าเข้าไปแบบเซนส์คุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าเข้าไปแล้วมันอันตรายก็อย่าเพิ่งป้องกันหรือทำอะไรที่เป็นการป้องกันตัวเราไว้ก่อน จะดีที่สุด บางคนอย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะมีการให้ออกจากงานหรือตัวเราเองคิดที่จะออกจากงานเองก็ได้นะคะ แต่ ส้มคิดว่าด้วยไพ่ The Hierophant เข้ามาเนี่ย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีการมาให้โอกาส ตกงานก็ตกงานไม่นานนะคะ ในหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในการทำงานเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการโยกย้ายตำแหน่ง นะคะ โยกย้ายถิ่นฐาน โยกย้ายตำแหน่ง โยกตำแหน่ง เพื่อที่จะไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นในอีกที่หนึ่งก็ได้ ทั้งๆที่เป็นหน่วยงานเดียวกันเนี่ยก็ได้นะ ผู้ใหญ่ที่ดีกับคุณคือชาวพฤษภนะคะ ชาวธนูด้วยนะคะ เนี่ยมีการโยกย้ายแน่นอน เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ การทำงานร่วมกับคนอื่นคุณทำได้ดี โอเค ในสภาพจิตใจมันอาจจะมีความรู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่า คุณมองในเรื่องของเนื้องานมากกว่าว่าถ้าเราสามารถจัดการงานได้โดยที่เอาความรู้สึกส่วนตัวออกไปอ่ะ มันคือการประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในชีวิตนะ คุณมองในแง่มุมนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณมีความเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ Ace of Swords โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจ1ดาบ เจ้าของธุรกิจต่างๆทำได้ดีมากๆ คุณวางแผนงานได้ดีมากขึ้น นะคะ อันนี้ The Magician คุณวางแผนงานได้ดี คุณเป็นคนที่มองการไกลได้ดี นะและแม้กระทั่งว่าคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกจ้างนะคุณน่ะจัดการงานได้ดีมากๆแต่อาจจะต้องระวังการที่ตัวคุณเองด้วยนะอาจจะตึงไปนะคะกับคนที่ทำงานด้วย บางทีเนี่ยคนที่ทำงานด้วยเขาไม่ทันเราอะ เราแบบต้องการความสำเร็จตรงนี้แต่คนช่วยงานเขาไม่ทันใจเราก็อาจจะต้องยืดหยุ่นบ้างอันนี้บอกถึงคนที่แบบมีลูกน้องเนาะหรือทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะเพราะว่าคุณเก่งมากๆคุณจัดการงานได้ดีอยู่แล้ว นะคะในเรื่องของการวางแผนงานทำได้ดีจริงๆนะคะแต่ต้องยืดหยุ่นหน่อยก็เท่านั้นเองนะคะการโยกย้ายอะไรต่างๆเป็นผลดีนะคะเป็นผลดีมากๆเลยนะสิ่งที่คุณจะต้องระวังคือความรู้สึกของตัวคุณเอง นะคะ The World หัวกลับนะคะความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะที่ คุณเป็นคนที่วางแผนได้ดีแต่ว่าบางทีก็มันเป็นอารมณ์กลัวมันเป็นอารมณ์แบบเหมือนระแวงกลัววิตกกังวลด้วยความที่ว่า คนที่ ช่วยเหลืองานคุณหรือทำงานกับคุณบางทีก็เนาะอาจจะทำอะไรได้ไม่ตรงใจคุณนักก็ อาจจะต้องอย่างที่ส้มบอกไว้ให้ยืดหยุ่น นะคะระวังตัวคุณเองที่จะดื้ออาจจะไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่เรามั่นใจว่าเราอะสิ่งที่เราคิดถูกต้องใช่ค่ะ มันก็ถูกต้องจริงๆ แต่ว่าในการทำงานร่วมกับคนอื่นบางทีถูกต้องมันอาจจะ เนาะ มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดีเท่ากับถูกใจอะค่ะ อันนี้พูดกันตรงๆเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะ ลดในเรื่องของชุดความคิดของตัวเองหน่อยในการทำงานกับคนรอบข้าง อย่างที่บอกนะคะในบางคนอาจจะมีเด็กดื้อๆนะ The World หัวกลับเนี่ยเด็กดื้อๆบริวารอายุน้อยกว่าที่ดื้อๆไม่ค่อยฟังเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เราหัวเสียได้เหมือนกัน นะคะอาจจะเป็นชาววันเสาร์หรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะก็ พยายาม นะคะ พูดดีๆก็แล้วกันส่วนใหญ่คนดื้อๆเราต้องพูดจาดีๆด้วยเนาะนะคะก็ ตึงบ้างหย่อนบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานคุณวางแผนได้ดีจริงๆแต่ว่า ถ้าเกิดผลลัพธ์ถ้ามันจะออกมาไม่ดีก็เป็นเพราะว่าคุณวางแผนแล้วคุณไม่ทำตามแผน ไพ่ The Magician นี่ดีมากๆแต่ว่า ถ้าคุณทำตามแผนไม่ได้อะมันจะเป็นความไม่สม่ำเสมอคือเป็นคนเก่งฉลาดแต่ว่าบางทีอาจทำไม่สม่ำเสมอค่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ถ้าเกิดตั้งใจมุ่งมั่นแล้วอยากให้ทุกอย่างสำเร็จ นะคะแบบเป็นรูปธรรมด้วยเนี่ยนะคุณจะต้องวางแผนแล้ว ทำให้ได้สม่ำเสมอแล้วมีวินัยในการทำตามแผนด้วยนะคะแล้วอาการวิตกกังวลมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะ งานที่คุณทำได้ดีคืองานที่เกี่ยวข้องกับการ บริหารบุคคล นะคะเจ้าของธุรกิจกิจการเจ้าของธุรกิจกิจการทำได้ดีงานที่เกี่ยวกับ ขายเครื่องถวายสังฆทานอะไรแบบเนี้ยทำได้ดีนะคะงานที่เกี่ยวกับบุญกุศลน่ะทำงานไปด้วยอ่ะแล้วได้สร้างบุญไปด้วยเนี่ยดีมากๆงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำ โลจิสติก นะคะงานที่เกี่ยวกับการวางแผนงานต่างๆแพทย์พยาบาลครูอาจารย์งานที่ใช้สมองแพทย์พยาบาลครูอาจารย์การพูดต่างๆมีดาวพุธเข้ามานะคะ ทหารตำรวจข้าราชการได้หมดเลย ทนายความก็ได้นะคะงานที่แบบ ใช้การสื่อสารใช้สมอง นะคะ เล่นแร่แปรธาตุต่างๆคุณสามารถพูดเจรจาได้ดีนะคะ ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ดีมากผู้หลักผู้ใหญ่ยังเอ็นดูมากๆดีมากๆเลยนะคะ มาดูกันที่ การเงินค่ะการเงินต้นเดือนเลยน่าจะไปซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย นะราคาที่ค่อนข้างแพงเลยซื้อบ้านซื้อรถนะคะเงินรั่วเงินไหลนะคะเยอะ นะบางคนได้ของมาแทนก็ได้นะคะอาจจะเป็นบางคนอาจจะทำบุญก็ได้นะทำบุญหนัก นะคะมีเงินรั่วค่อนข้างเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังเซฟเงินนะคะหลายๆคนถึงแม้ว่าจะเสียเงินไปเยอะแต่ก็ยังมีเงินอยู่เยอะมากๆเลยนะชาวตุลนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับการโยกย้ายถิ่นฐานก็ได้ด้วยนะคะคุณสามารถที่จะดูแลเงินได้ดีนะคะการเงินยังคล่องตัวดีอยู่แล้วก็ใครมีปัญหาการเงินจะมีผู้ใหญ่ที่มาช่วยนะคะ ช่วยคุณ support ในเรื่องเงินโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ชาวพฤษภ นะคะชาวธนูอาจจะช่วยได้แค่ครึ่งเดียวช่วยไม่ได้ทั้งหมดแต่ชาวพฤษภนี่ เขามีเงื่อนไขนะคะแต่ถ้าคุณทำได้นี่เขาก็คือแบบช่วยเต็มที่นะเขาพร้อมที่จะให้โอกาสถ้าคุณทำตัวดีนะคะ คุณจัดการการเงินได้ดีขึ้นในช่วงกลางเดือนแต่ว่าเงินอาจจะตึงมือนิดนึงนะแต่จัดการได้ดีอยู่นะคะ ไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่ถ้าจะแย่ก็เป็นช่วงต้นเดือนเพราะว่าเสียเงินซื้อของราคาแพง นะคะ คุณวางแผนการเงินได้ดีแต่ติดตรงที่ว่าอาจจะมีบริวารที่อายุน้อยกว่านะคะที่ยังต้องใช้เงินของคุณอยู่ นะคะแล้วก็ ตัวคุณเองด้วยที่บางทีก็ติดอารมณ์นิสัยแบบเด็กๆใช้เงินของตัวเองไปนะคะวางแผนได้ดีแต่ว่าบางทีทำตามแผนไม่ได้ถ้าทำตามแผนได้จะได้เก็บเงินอย่างที่ใจต้องการ นะคะ โอเคมาดูกันนะคะสำหรับ ในเรื่องของ สุขภาพกันก่อนเอาสุขภาพก่อนนะคะสุขภาพนะคะของ ชาวตุลนะคะ มีแต่โรคกระดูกทั้งนั้นนะคะมีไพ่ธาตุไฟ นะคะนะเป็นไม้เท้าขึ้นแล้วก็เป็น กระดูกทั้งนั้นเลยอ่ะ มีสายตาบ้างนะมีสายตามีเข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่เรื่องกระดูกทั้งนั้นเลยค่ะอย่ายกของหนักนะบางทีนะโชว์แมนนะ <laughs> ยกของหนักมากเกินไปนะคะหรือว่า อักเสบพอยกของหนักแล้วบางทีมันอักเสบข้างในนะคะบางทีเราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องกระดูก สำคัญมากๆเลยค่ะทุกส่วนของร่างกายเนาะก็อย่าไปยกของที่มันแบบเกินตัวเราอะนะคะ มาต่อกันที่นะคะโชคลาภนะคะ โชคลาภผู้อุปถัมภ์ชาวตุลย์นะคะ มาจากไหนบ้างนะคะความฝันเวลาที่แบตอ่อนๆ <laughs> ความฝันเวลาที่คุณเหนื่อยบางทีนอนหลับแล้วเหนื่อยอาจจะฝันแปลก นะคะอาจจะฝันแปลกๆก็ได้แต่นั่นแหละ เป็นแหล่งที่มาของโชคลาภนะคะ โชคลาภจะมาจาก Nine of Cups มาจากผู้หญิงส่วนใหญ่จะมาจากผู้หญิงนะที่ทำงานหนัก นะคะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆที่อยู่ใกล้ตัวเราสวยอ่ะสวยๆหล่อๆหรือเป็นยานพาหนะเลขทะเบียนรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเลขทะเบียนรถนะคะนะ ของชาวตุลย์นะมาดูเลขนำโชคกันดีกว่าค่ะ1เดือนส้มให้หนเดียวไปบริหารกันเอาเองแล้วก็เป็นเลขที่ดีกับคุณน่ะเป็นเลขมงคลนำไปใช้กับอะไรก็ได้ในเดือนนั้นนะคะ111มีแต่1ทั้งนั้นเลยมีอะไรอีกไหม13นะคะอาจจะเป็น เลขจากเจ้าที่เจ้าทางชาวพิจิกก็ได้นะคะเลขจากคนที่เสียชีวิตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมี13แล้วก็มี11เข้ามาด้วยส้มเห็นแต่ไพ่เหรียญนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มีไพ่เหรียญ นะคะถึงเป็น justice นะคะแต่มีความเหรียญเข้ามาด้วยนะคะอันนี้อาจจะมาจากชาวตุลย์เองก็ได้นะคะนะแล้วก็มาจากชาวธาตุดิน ลักษณะอวบนะคะชาวมังกรพฤษภกันลักษณะอวบได้ด้วยนะคะ1113นะคะ สำหรับเลขนะคะเลขนำโชคนะ มาดูนะคะสำหรับไพ่ Oracle นะคะนางฟ้านะแนะนำอะไรบ้างในเรื่องงานเงินต่างๆนะคะ ใบแรกคือ Holiday คุณนะมุ่งมั่นมากในการที่จะทำให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จแต่บางทีอย่างที่บอกมันเครียดมากเกินไปและถ้ายิ่งไปกดทับ ความเครียดตัวเองเข้าไปอีกมันจะทำให้คิดอะไรไม่ออกเพราะฉะนั้นพักบ้างนะคะหาเวลาพักผ่อนวันหยุดก็ควรหยุด <laughs> วันหยุดก็เข้าใจนะคะว่าบางทีคนที่ทำงานมาเยอะๆบางทีเวลาวันหยุดเนาะแล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่อยากหยุดอ่ะ เวลาวันหยุดแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเราจะรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะไม่มีค่านะมันติดการทำงานไปแต่ว่า ต้องทำใจปล่อยวางแล้วไปพักผ่อนบ้างแล้วแหละ นะแค่วันสองวันเองนะคะ มันจะได้มีได้เคลียร์สมองพร้อมที่จะรับไอเดียนะคะใหม่ๆในการทำงานนะพร้อมที่จะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงาน นะคะพร้อมที่จะสู้ต่อมันต้องมีการพักนะ เหมือนเครื่องจักรอะเครื่องจักรยังต้องพักเลยนะคะแล้วนี่สมองคนนะคะ <laughs> นะมันนุ่มนิ่มกว่านะเพราะฉะนั้น ต้องพักบ้างนะคะ Ask for what you want นะคะให้คุณน่ะบอกกับตัวเองซ้ำๆว่าคุณต้องการอะไรคุณปรารถนาอะไร คุณอยากขอพรอะไรให้ตัวเองได้สิ่งไหนอยากประสบความสำเร็จในเรื่องใดขอบ่อยๆหรือบอกกับตัวเองซ้ำๆย้ำๆเพื่อเป็นการบอกกับสมองให้สั่งการเพื่อให้เกิดแรงดึงดูดที่รวดเร็วขึ้น นะคะ คือเหมือนกับให้คุณบอกกับจักรวาลก็ได้ หรือบอกกับตัวคุณเองก็ได้นะคะ ว่าคุณต้องการอะไร เราต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะ เราอยากได้ตรงนี้บอกกับตัวเองซ้ำๆ หรือสร้างให้มันเป็นภาพขึ้นก็ได้ อยากได้อะไรรถบ้านอะไรนะคะ เอาภาพมาตั้ง บอกกับตัวเองทุกวันว่าฉันจะทำงานเพื่อให้ได้สิ่งนี้อะไรประมาณนี้ค่ะนะเป็นการบอกตัวเองซ้ำๆ มันเป็นหลักจิตวิทยานะเป็นกุศโลบายนะคะ ว่า มันเป็นพลังแรงดึงดูดที่ทำให้เรามีกำลังกายกำลังใจในการสู้กับงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ และเหนือสิ่งอื่นใดคือ เมื่อเรามุ่งมั่นและอยากประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ ร่างกายเราต้องแข็งแรงด้วย Dietary change นะคะ ให้คุณ diet ลดในเรื่องไขมันเพิ่มผักหรือออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ เพราะว่า ร่างกายและจิตใจเนาะนะคะ ที่มันเข้มแข็งแข็งแรงไปสู้งานได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยอาหารที่มีคุณภาพนะคะ อาจจะต้องลดไขมันนิดนึงเนาะไม่ว่าคุณจะผอมหรือจะอ้วนนะคะนะบางทีเนี่ย ในลักษณะของคนผอมบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของไขมันได้ แล้วมันก็อาจจะทำให้การทำงาน การเดินการเหินเนี่ยนะคะมันไม่คล่องตัวนะคะมันอาจจะมีเรื่องความดันต่ำสูงอะไรแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้น ไขมันสำคัญนะคะ ลดเนาะนะคะ ลดอาจจะทานเป็นอะไรที่เป็นกากใยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ จะได้มีแรงไปสู้กับงานต่อนะคะ จะได้ผลิตเงินได้เยอะๆนะคะ ขอบคุณชาวตุลมากๆนะคะ ที่ดูคลิปของส้มนะคะ ขอให้ชาวตุลร่ำรวยค่ะ โชคดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ